สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะหมูทองมาแล้วนะคะ หมูทองมาแล้วจ้า หมูทองเน้นให้ 3 ตัว 2 ตัวแข็งๆเลยนะคะ ห้ามพลาดนะคะ เข้าเต็มๆงวดที่แล้วนะคะ 69 ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวัง เดี๋ยวเรามาตามมาต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะแอดมีตัวเลขให้ไม่เยอะนะคะ อาจารย์ให้มารีบเอามาลงให้ท่านผู้ชมเลยนะคะ ไม่อยากจะเก็บไว้คนเดียวนะคะ อยากจะเอามาแบ่งปัน อยากเป็นสะพานบุญอยากให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามา ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะเฮงๆปังๆในงวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขทุกตัวที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ ดูให้จบคลิปนะคะแอดขอเวลาขอพื้นที่ในการพูดให้ถึง 8 นาทีขึ้นไปนะคะ จะได้ไม่ผิดกฎช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ช่วงที่เป็นตัวเลขนะคะแอดอาจจะพูดเร็วนะคะ เพราะว่ามันคือช่วงที่เป็นตัวเลขที่แอดให้เห็นตัวเลขนะคะ มันจะโชว์ไม่นานนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดโชว์นานนะคะ จะผิดกฎช่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาฟังมาคุยกันนะคะ ใครมีอะไรเมนใต้คลิปได้เลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็โควิดนี่อีกยาวนานเลยนะคะ ไม่จบง่ายๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแอดก็เป็นห่วงท่านผู้ชมทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเอง ดูแลคนที่เรารัก ดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดูแลภายในบ้าน ดูแลตัวเองอย่างดีเลย บางคนอาจจะออกไปทำงานนอกบ้าน ไปทำธุระ ไม่จำเป็นอยู่ในบ้าน อย่าออกไปข้างนอกดีกว่านะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็อยากมีโชคมีลาภเนาะ อยากจะมีเงินมีทองไปทำบุญนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขทุกตัวที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่เยอะนะคะ ตัวเลขเป็นพันเป็นหมื่นตัวนะคะ คัดมาเหลือแค่นี้นะคะ อาจารย์ก็เน้นๆมาให้แล้วในคลิปนี้นะคะ ของหมูทอง งวดที่แล้วนะคะ เข้าตรงๆเลย เข้าเต็มๆเลยนะคะ 69 แอดดีใจกับ ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าโทรมาแอดก็เลยบอกว่าทำบุญที่ไหนก็ได้ตามที่สะดวกใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าทำบุญบาท2บาทนะคะทำที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดเราจะร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ เราก็สามารถทำได้นะคะ และก็อย่าลืมสะสมบุญกันเยอะๆนะคะ แอดจะพูดทุกคลิปเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งแอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เป็นเพียงช่องเล็กๆน้อยๆไม่มีใครรู้จักหรอกค่ะ มีคนดูไม่กี่คนเองน่าสงสารไหมคะ มีคนดูไม่กี่คนเองนะคะ มีแอดนะคะเข้ามาดูหลายรอบเลยนะคะ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาดู เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดให้นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะสะแบงบ้านนา Channel นะคะ จริงๆแล้วพูดภาษาอีสานก็ได้นะคะ แต่ว่ามีท่านผู้ชมบางคนบอกว่าให้พูดภาษากลางดีกว่านะคะ เพราะว่าบางคนฟังภาษาอีสานแล้วฟังไม่รู้เรื่อง ฟังไม่เข้าใจนะคะ แมนบอกคะเนาะแอดก็เว้าได้คือกันค่ะ แต่ก็อยากจะพูดภาษากลางจะได้ฟังได้ทุกภาคใช่ไหมคะ เพราะบางคนฟังภาษาอีสานไม่เข้าใจ เอ๊ะเว้าหยังคุยหยังกันยังสินะค่ะ เพิ่นฟังบ่เข้าใจที่เฮาเว้ากัน บางคนฟังที่เราคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ ก็เลยอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ฟังเป็นภาษากลางดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากพูดภาษาอีสานกับแอดก็พูดได้นะคะ แอดก็เป็นคนอีสานเป็นคนบ้านๆไม่มีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ที่คนเราเหมือนกันก็คือ คนเราต้องมีน้ำใจให้กัน พึ่งพาอาศัยกันนะคะ ช่วงนี้โควิดน่ากลัวมาก แอดดูข่าวแอดนั่งร้องไห้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะลืมไม่ได้เลย ต้องให้กำลังใจทีมแพทย์นะคะ พยาบาลเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆนะคะ ที่เป็นกองหน้าเลยนะคะทำงานอย่างเต็มที่เหนื่อยสู้ทั้งน้ำตานะคะ แอดขอเป็นกำลังใจให้และช่องสะแบงบ้านนา Channel ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์คณะแพทย์พยาบาลทุกท่านเลยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ เราจะสู้วิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตัวเลขที่แอดให้มีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอาจารย์หมูทองงวดนี้ให้ตัวไหนบ้าง ไม่แน่นะคะ แตก 3 ตัวแตก 2 ตัวงวดนี้นะคะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะคะ อุดหนุนรัฐบาลนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะ แอดคิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ จริงๆแล้วแอดลงคลิปไม่เยอะนะคะ แต่ละงวดไม่เยอะนะคะ ลงไม่กี่คลิปเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขก็มีไม่เยอะ ใครที่รอหมูทองมาแล้วนะคะ อาจารย์ให้มารีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ไม่รีรออยากจะให้ท่านผู้ชมเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อีกตั้งหลายวันยังหาทันอยู่นะคะ บางครั้งบางทีแอดพูดผิดแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ บางทีพูดผิดไปแอดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ หรือว่าใครดูไม่ทันแอดพูดเร็วไปแอดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าบางช่วงที่มีตัวเลขแอดอาจจะพูดเร็ว เพราะว่าช่วงนั้นมีตัวเลขแบบมันโชว์ได้ไม่นานนะคะ แอดต้องพูดตัวเลขให้ครบหมดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎช่อง YouTube นะคะ แล้วก็แอดต้องพูดให้ถึง 8 นาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะไม่ผิดกฎช่อง YouTube นะคะ แอดก็เลยขอโทษด้วยนะคะ ที่ต้องพูดเยอะไปหน่อยนะคะ แต่แอดจะไม่ให้ผิดหวังเลยนะคะ ใครดูคลิปนี้จบมีโชคแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หมูทองงวดนี้ให้อะไรบ้าง ให้ตัวไหนบ้าง เน้นๆตัวไหนบ้างนะคะ แอดไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อว่าจะมีโชค ถ้าแอดถูกรางวัลที่ 1 นะคะ แอดจะไม่ลืม FC ทุกคนที่ติดตามแอดเลยนะคะ แอดไม่ลืมแน่นอนนะคะ รับรองได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่าลืมสวดมนต์เยอะๆนะคะ เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเลยนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ 3 ตัวมี 8 6 7 1 0 5 3 9 7 9 7 1 8 2 7 7 9 4 6 4 4 8 8 5 ส่วนใครขาวิ่งชอบวิ่งวิ่งไปเลยมี 9 มี 0 มี 7 นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 9 2 2 7 7 6 9 4 8 3 7 4 9 3 2 0 0 7 8 5 9 5 2 6 และก็อย่าลืม 0 5 1 5 18 และก็ 7148 ด้วยนะคะ แอดลงไม่หมดนะคะ ใครดูจบคลิปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขมีไม่เยอะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขของหมูทองมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแอดนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ มีเข้ามีหลุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้โชคดีร่ำรวยเฮงๆนะคะ สวัสดี